ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนมีคำถามครับพี่โจ
ครับพร้อม
ลูกสาวพี่โจเรียนอยู่ชั้นไหนล่ะครับ
4 ขวบไปสอบเทียบตอนนี้เข้าม.3 แล้วสอบครั้งแรกตกตอนนี้ก็เลยกลับมาป.3 ใหม่
ป.3
ใช่แล้วก็ลงมาอีกทีหนึ่งตอนนี้เหลืออนุบาล3
<laughs> สรุปก็คืออนุบาล3ใช่ไหมครับ
เด็กๆยังเด็กๆอยู่ใช่
อ๋อ คนก็มีคำถามกับน้องๆเหมือนครับว่าน้องๆเนี่ยอยู่ชั้นไหนกันแล้ว แล้วเคยใช้กระเป๋าแบบไหนบ้าง คนเชื่อว่าน้องๆเนี่ยต้องเคยแต่สะพายกระเป๋า แต่ไม่เคยวาดกระเป๋าแน่นอน
เอาวันนี้ผมจะสอนวาดกระเป๋าเป้เหรอ
ถูกต้องแล้วครับพี่โจ
งั้นพี่โตมีคำถามบ้างดีกว่านะครับผม
ครับ
น้องๆเคยไปนอกโลกไหมครับนี่ ถ้าใครเคยไปแล้วนะครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวพี่โจขอโทรไปคุยหน่อยนะครับไปยังไง
นั่นสิครับ
เอาเป็นว่าเรายังไม่เคยไปนอกโลกกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาใช้จินตนาการดีกว่าเรามาวาดอวกาศจำลองด้วยกระดาษลังนี่
โอ้น่าสนใจมากเลยครับพี่โจ
ฮั่นแน่
แต่ต้องมาฝึกวาดกับพี่พลก่อนนะ
วาดกระเป๋าเสร็จค่อยมาทำจักรวาลกันครับ
สอนศิลป์วาดว้าวว้าว วันนี้พี่พลจะมาสอนน้องๆวาดกระเป๋าสะพายข้างหลังเป็นเป้ไว้ไปโรงเรียนกันเริ่มจากครึ่งวงกลมขึ้นมาครับแบบนี้ โค้ง ลงมาแบบนี้ แล้วก็วาดข้างล่างครับปิด แล้วก็เติมด้านข้างครับกระเป๋าเก็บของข้างๆสองข้าง แล้วก็เติมเส้นครับ แล้วก็เติมข้างบนเป็นที่หิ้ว เติมรายละเอียดข้างในดีกว่าพี่พลขอเติมความน่ารักให้กับกระเป๋านิดหนึ่งวาดเป็น หมีครับ เติมหูสองข้าง หูข้างในครับเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็ตา แล้วก็จมูกปากโอ้โห น่ารักมาก แล้วก็มีช่องเก็บของด้านบนอีกหนึ่งช่องครับ แต่พี่พลจะขอใส่อุปกรณ์การเรียนช่องนี้ครับนี่ เพิ่มความน่ารัก เสร็จแล้วพี่พลก็จะนำไประบายสีให้สวยงามเลยครับน้องๆฝึกวาดตามพี่พลได้นะแล้วก็ถ้าใครอยากจะระบายสีเนี่ยไปดาวน์โหลดได้ที่แฟนเพจ Facebook เลยครับตอนนี้ได้เวลาไปสนุกกับศิลปะของพี่โจแล้วครับพี่พลอยากเห็นแล้วว่าอวกาศของพี่โจจะเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับ
ไอเดียสอนศิลป์ พี่โจมีกระดาษลังกลมๆเลยนะฮะง่ายๆนะครับเราไปทำเป็นอวกาศแบบจำลองกันก่อนนะครับผมเล็กๆนะฮะใช้สีดำครับผมมาระบาย เกลี่ยให้มัน เรียบเนียนแล้วก็ให้มันแห้งๆประมาณหนึ่ง มันจะได้ ไม่ ขัดกับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปจะใช้วิธีการสลัดแปรง นี่บางทีมันก็ อาจจะไม่ได้เป็นจุดชัดๆมีเป็นเส้นๆอะไรยังไงบ้างนะครับผม อาจจะ ให้มีดวงใหญ่บ้าง แล้วแต่ชอบเลยนะครับ จริงๆถ้าใช้หลายๆสีมันก็เป็นอีก อารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะในพี่ตัวก็อาจจะใช้ที่มันเลอะๆนิ้วเนี่ยแตะๆเพิ่มเข้าไป แต่อาจจะเน้นตรงขอบๆหน่อยนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนถัดไปนะครับในการที่จะตกแต่ง อวกาศของเรา พี่ตัวมีอันที่สีแห้งสนิทแล้วมาทำให้ดูกันนะครับเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเอาไปทำขั้นตอนถัดๆไปเดี๋ยวมันจะเลอะหมดนะครับอันนี้มันยังไม่แห้งสนิทเนอะอันที่แห้งแล้วนะครับดวงดาวจุดๆกลมๆชัดๆหน่อยอันนี้เราจะพักไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็มาวาดรูปวาดวงแหวนเป็นเส้นโค้ง วงแหวนของดวงดาว ดาวกลมๆอาจจะเติมหน้าตาเข้าไปหน่อยนึง คล้ายๆดาวเสาร์วาดมนุษย์ต่างดาวสักตัวหนึ่ง เอา UFO สักลำหนึ่ง แล้วก็ตกแต่งระบายสีกัน ประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่น้องๆชื่นชอบเลยว่าอยากจะใส่เป็นสีสันอะไรยังไงอันนี้พี่โจก็ระบายให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอเราวาดเสร็จ ได้ชิ้นงานประมาณนี้เอาไปตัดออกมาชิ้นงานเอาไปตัดปุ๊บเรามาทำขั้นตอนตรงนี้ต่อกันดีกว่านะครับผมกระดาษลังครับขนาดให้มันเล็กลงมาหน่อยนึงตรงนี้นะฮะแล้วก็เจาะรู ตรงนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็เจาะรูตรงกลางไว้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ใช้ หมุดสีทองครับเสียบเข้าไปแต่ขั้นตอนการเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าเราไม่ได้เจาะรูนำไว้ก่อนเนี่ยมันอาจจะเสียบยากนิดนึงแล้วพอเสียบยากปุ๊บต้องใช้แรงกดกดแล้วมันอาจจะมีโอกาสทะลุขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนทะลุขึ้นมาต้องระมัดระวังถ้าเกิดน้องๆยังไม่ได้ถนัดกับการออกแรงแบบนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะครับผมให้มันหมุนได้แบบนี้นะครับผม เมื่อกระดาษเมื่อสักครู่ตรงนี้นะฮะ วัดขนาดแล้วเราก็วาดกลมๆที่ขนาด ใกล้เคียงกันหรืออาจจะใหญ่กว่าหน่อยนึงวาดเป็นแนวอย่างนี้ พอจะดูออกไหมว่าเป็นอะไร รูปพระอาทิตย์นั่นเองเติมหน้าตาสักหน่อยนึงเติม ขนตา ยิ้มแฉ่งเติมแก้ม ตัดออกมาเรียบร้อยลงสีเรียบร้อยมาดูกันนะครับนี่แล้วเราก็ทากาวแปะเข้าไป พี่โจมีไม้เสียบลูกชิ้นหรืออะไรแบบนี้นะครับมันมีความแหลมนะเพราะฉะนั้น การใช้งานระมัดระวังให้ดีรูปที่เราวาดตอนแรกนะครับไปตัดและเอามาแปะ นี่เลยมนุษย์อวกาศ astronaut เสียบตัวละครของเราตรงนี้นะครับเข้าไปในร่องด้านในตรงนี้ หมุนได้รอบแบบนี้เลยแล้วถ้าเกิดสมมุติอยากถ้ามีตัวละครเพิ่มเติม นะครับเราอาจจะมาเสียบในวงด้านนอกตรงนี้นะครับอาจจะมีตัวที่ทั้งหมุนและไม่หมุนเดินทางโคจรมาเจอกันพบกัน แบบนี้ก็ได้นะครับผมรอดูว่าจักรวาลจำลองแบบนี้เนี่ยจะพาน้องๆไปได้ไกลแค่ไหนถ้าเกิดสมมุติว่าใครไปหาข้อมูลมาก็จะยิ่งได้ความรู้เพิ่มเติมมานะครับผมถ้าเกิดมีใครมีความรู้แล้วอย่าลืมส่งมาอวดกันด้วยพี่ตัวอยากรู้ว่าน้องๆมีชิ้นงานและมีจินตนาการแบบไหนช่วงหน้าไปดูดีกว่าสอนศิลป์ Inbox ครับ สอนศิลป์ Inbox เฉียบมาถึงช่วงนี้กับสอนศิลป์ Inbox
น้องมาวินครับอายุ 5 ขวบมาพร้อมกับภาพไดโนเสาร์ครับแน่ใจครับ
พันธุ์อะไรคราวหลังเดี๋ยวอาจจะรบกวน คุณพ่อคุณแม่ของน้องมาวินนะครับผู้ปกครองนะครับ ถามน้องมาวินมาด้วยแล้วเขียนมาบอกหน่อยว่าตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้เราจะได้รู้จักเพิ่มเติมไง
ครับ ครับผม
มันต้องเป็น4ตัวที่น้องมาวินชอบแน่เลยนะครับผมน้องๆคนไหนที่มีไดโนเสาร์พันธุ์ที่ชื่นชอบก็ส่งมาได้เลยนะครับผมเทคนิคการส่งมาจะเป็นการวาดปั้นระบายสีด้วยสีน้ำสีอะคริลิกสีเทียนสี oil pastel สีโปสเตอร์ได้หมดเลย
ครับผม
อยากดูเทคนิคของน้องๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับช่องทางการติดต่อของเราที่เดิมครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ
อีเมลก็ได้ครับสอนศิลป์ @thaipbs.or.th ครับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครับพบกันครั้งหน้าในรายการสอนศิลป์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน